วันนี้พามาดูการจับน้ำผึ้งนะคะน้ำผึ้งอุ๋งค่ะ แต่ต้องเอากลางคืนนะ กลางวันออกไม่ได้ค่ะ ผึ้งมันจะไออุ๋งมันจะย่ำมั่ว ก็ต้องเอาตอนช่วงกลางคืน เพราะตอนนี้น้องจิตย้ายรังเสร็จแล้วนะคะ พ่อบ้านก็ย้ายรังเสร็จแล้วค่ะ คุณพ่อบ้านย้ายรังเสร็จแล้ว ต้องไปย้ายอยู่รังอื่นต่อนะคะ มันมีเด็กนี่คือลูกอ่อนนะคะ ลูกอ่อนน้องยังเล็กเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้น้องจิตจะมา บีบน้ำผึ้งอุ๋งนะคะ เผอิญพอบ้านได้น้ำผึ้งอุ๋งมาค่ะ ได้อุ๋งมานะคะจิตเลย จะบีบน้ำผึ้งอุ๋งนะคะ นี่จิตใช้ถุงมือแล้วค่ะ เบิร์น ที่บ้านจิตที่บ้านจิตก็เรียกอุ๋งด้วยนะคะชนะลงนะคะ ถ้าว่าบ้านใต้ใต้เราก็เรียกว่าอุ๋งนะคะ แต่ถ้าภาษากลางก็เรียกชนะลงค่ะ จะมาขย้ำอุ๋งหรือว่ามาปั้นอุ๋งนะคะ เราขันเพื่อเราจะเอา น้ำอุ๋งนะคะ นี่ค่ะ เหมือนพอบ้านไปจับ ไปจับชนะลงมาเรืออุ๋งเนี่ยค่ะ แต่เวลาเราจับอุ๋งนี้นะคะ เราต้องจับกลางคืนนะ พอถ้าเราจับกลางวันนั้น มันยำวัวค่ะ เออ เราต้องใส่ เราต้องใช้แรงมือเนี่ยค่ะ บีบ บ้านเราจิตเลี้ยงอุ๋งเลยนะคะ เลี้ยงต่างอุ๋งหรือว่าเลี้ยงต่าง ผึ้งค่ะ ผึ้งบ้านเราจิตก็มีนะคะ บ้านเราจิตเลี้ยงต่างอุ๋งต่างผึ้ง เราใส่กระบอกไม้ไผ่นะคะหรือว่าใครจะทำแบบ เอ่อใส่ลังก็ได้ค่ะใส่เป็นลังที่เรียมกรอบเล็กๆนะคะ อันนี้บังเอิญพอบ้านก็ไปเจออยู่ใน เป๋า กระเป๋าดำค่ะ พอบ้านเลย ใหญ่เขาใช้ในกระบอกไม้ไผ่นะคะ ใหญ่เขาใช้กระบอกไม้ไผ่แล้วถึงก็แฟนตามใจคาบ้านแต่เราต้องมีน้ำมัน น้ำมันชุบผ้าแล้วก็ เกี่ยวไว้ที่หัวตะปูด้วยนะคะหรือว่าเกี่ยวไว้ที่เชือกนะคะมัดไว้ที่เชือกเลยค่ะ เพื่อไม่ให้ หมดมาแต่ตัวไต ข้าไปเนี่ยทำไปยอกโลกมันนะคะ เรียกว่าเนี่ยเนี่ยข้าไปยอกโลกมันนะ ที่กองมะพร้าวเนียนเลยค่ะ ที่ว่าที่กองมะพร้าวเนียนก็กล่องดีนะคะ น้ำผึ้งอุ้งนี้ก็ดีนะคะ น้ำผึ้งอุ้งเนี่ยก็ไปทำยา หรือว่าน้ำผึ้งอุ้งถ้าว่าภาษากลางอย่างที่ข้อแรกกลางนะต่างแรงใต้ต่างแรงกลางนะคะ หรือก็เรียกว่าน้ำผึ้งอุงหรือน้ำชันลงเนี่ยค่ะจิกรองเท่าไหร่นะคะ น้ำผึ้งก็จะเนียนและสวยมากเลยค่ะ น้ำผึ้งอุงเนี่ยหรือน้ำน้ำผึ้งอุงหรือน้ำผึ้งชันลงนะคะ อ่าสรรพคุณเขา เยอะมากเลยค่ะ เยอะมากว่าเยอะเยอะมากกว่าน้ำผึ้งลวกอีกนะคะ ถ้าเราอยากกลางคืนมันดีอย่างคือลูกเขาจะไม่ตายนะคะ เขาจะเป็นฟองนะคะแต่เราต้องตั้งให้เขา นิ่งก่อนนะคะ ถึงก่อยเป็นจุดใส่ขวดค่ะ แต่ใส่ขวดเราอย่าปิดฝาก่อนนะคะเราปิดฝารวมๆมันก็ได้แล้วแต่เราไม่ปิดฝาก็เราใส่ขวดแล้วก็ เราใส่ทีลอยน้ำไว้เพื่ออย่าให้หมดมัน อ่าเข้าไป ในขวดได้นะคะ เจ็บฟ้าก็ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามเราคลิปด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ